อ้าวเราจอดรถที่แถวร้านตำยำยี่สิบนะแถวชุมชนหายา นี่ กุ้งกุ้งเห็ด ปลาแซลมอนไข่ มาอีกมาอีกส้มตำเผ็ดแน่เลยลูก อ่ะของหนูเอาวางตรงนู้นเลยลูกของเด็กๆไม่เผ็ดไม่เผ็ดสั่งไม่เผ็ดไปลูก นี่สั่งเผ็ดนิดหน่อยไม่ได้สั่งต้มนะ อ่าข้าวเหนียวคนละครึ่ง น่ากินเลยที่ร้านนี้ กินก่อนเดี๋ยวไปเดินกัน อ่าถนนคนเดินวันเสาร์ วัวลาย ชุดสีเขียวเคียวโรสวยไหมลูก
ไม่
เครป อ่ากิฟ กิฟนะ กิฟ ออกมากันยังโอเคเดินมาทางนู้น
ได้ชุดดาวแบบเนี้ย
เดี๋ยวโอเคเดี๋ยวไหนดาวดาวอะไร อ๋อ
มันมีกากเพชรด้วย
อ๋อ
อยากได้อันนี้
อืมเอาไหนเดี๋ยวหันมา อ่าร็อกสตาร์หรือเปล่าต้องติดที่ฟันสิลูก
ไม่ มันติดไม่ได้
<laughs> ติดที่ฟันผ้าพันคอ ของจุ๊กจุ๊กจิ๊กจิ๊ก โอ้มีลูกไก่ลูกเจี๊ยบงูหลาม หลับลุงหลับ ว้าเดินกันกระเป๋า เครื่องเงิน เครื่องเงิน ไม้นวด ไม้
เนี่ยคือที่สุดเลย
คืออะไรเกี๊ยว
อันเนี้ยเกี๊ยวเนี่ย
มาซื้อห่อเล็กๆก็ได้
ที่เขาบอกว่าลุงนี่คือหาตัวจับยากเขาไม่รู้จะไปขายที่ไหน
ห้าบาทพอ เอาลุงค่ะ
เพราะว่าอร่อยอร่อยสุด
<laughs> อร่อยจัดเลยนะคะถุงหนึ่งถุงหนึ่ง อะไรอ่ะเกี๊ยวอ่ะเกี๊ยวทอดอิ่มมาละ ไม้ละห้าบาท นกกระทากุ้ง เอานกกระทาไม้หนึ่ง กุ้งไม้หนึ่งค่ะ ไส้กรอกไม้หนึ่งด้วยค่ะ เอาสามพอค่ะ ไม่ต้องค่ะให้พอค่ะ ขอบคุณค่ะ โอ้เยอะใครอยากมามาดูเองมาเดินเองมีขายทุกอย่าง
ขายระเบิดด้วยเหรอ
ฮะ
ขายระเบิด
<laughs> no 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 ไม่มี ที่นี่มีกล่องสุ่มเดี๋ยวเขาไปดูกล่องสุ่มกัน น้ำปั่น พี่วันน้องรันหันมาที่กินรายการ ทุเรียนและชาเย็น <laughs> มีอะไรมั่งอ่ะส้มตำมาดูแต่ทางนี้ดีกว่า กระต่ายอยากจะออกมาแล้ว กระต่ายออกมาแล้ว นี่รองเท้าเต็มเลย นี่พี่วันน้องรันไหนดูโชว์รองเท้าเลยสิ โอ้ไม่กล้าเดินกันเลยรองเท้าใหม่สวยเลย กลัวเลอะมากข้างหน้าขายอะไรคนเต็มเลย แมว แมวแมวแมว โอ้โหสวยเลยทัก ฮะอ่า ช้างเราไม่เจอช้างรุ้งอีกเลยตั้งแต่วันที่เราซื้อกัน เดินต่อไปค่ะ คนเริ่มเยอะ โคมไฟ น่าจะมีลายบู้นะ ไม่มีลายบู้ กระเป๋า น่ารักจังเลย เสื้อ ฮะ <laughs> เอามาแปะน่าจะปักลงไปนะปักเองก็ได้ ไม่ยาก ข้าวเหนียวปิ้ง อันนี้อะไร อะไรอ่ะ โอ้ร้านเจ้าประจำ มาแล้วสองคนนี้มาแล้ว <laughs> มีโบ้แล้วมีโบ้แล้ว ใครพี่พี่ อ้าวเลือกตามอัธยาศัย <laughs>
ตังค์ยังไม่มี
เพนเพโอ
<laughs> มันแพงเกิน้
ใช่ เพนเพ
เขาบอกว่าไม่อยากไปเข้าให้เกียร์เอาที่
ฮะ น่ารัก น่ารัก
มีใครเบบี้ขาหัก
นะ <laughs> นี่ที่ติดโทรศัพท์แบบใหม่ติดตรงตูดชาร์จโทรศัพท์นะว้าน่ารักจังเลย
ไหนไหนไหน
ไปเอาเอาอันนี้ด้วยติดที่ตูด ส่วนอันนี้ก็เอาไปทำอะไรนะพวงกุญแจใส่ชื่อใส่ชื่อเพิ่มเก้าบาทนะคะ
แม่เราไหนจะเอาที่ติดโทรศัพท์บ้าง
เกี้ยวเกี้ยวโอ้ยน่ารักจังเลย บูบู เปิดไฟได้เอานิโม่ ว้าวน่ารักจังเลยเห็นเขาถือนะเลยอยากได้มั่งอ้า น่ารักจังเลยเอาไปสองตัวสีเขียวกับชมพูแล้วกัน
อยากได้ตัว
ลาบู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  อ๋อกล่องสุ่มจิ๋ว
ถ้าอันนี้ก็จะเป็นแบบนี้ก็คือแล้วแต่ว่าเราจะได้ตัวไหนนะคะไม่มีคิตตี้
โอ้ของจิ๋วกดคิตตี้ อะไรอะคิตตี้เอาจะเอาเหมือนน้องเหรอลูกเอาไปทำไมเอากล่องสุ่มน้องก็พอแล้ว เป็นชั้น นี่โบ โบโบ
ถ้าตรงนี้จะห้าบาทหมดเลยนะคะในตะกร้านี้จะห้าบาทถ้าเป็นตะกร้า
วัดชมพู สาธุนะคะกำแพงวัดสวยมากเลยเป็นรูปพระ สวดมนต์กันหนึ่งรอบก่อนดีกว่า เลย สาธุค่ะ เดี๋ยวมากราบพระกันขอไปกินข้าวกันนะคะ สาธุค่ะ เดินออกมาทางหลังวัดไปทานอาหารเช้ากันก่อน ชื่อใต้ถุนบ้าน ระวังสะดุดนะลูก ระวังลูก ระวังแยก รถเยอะ พ่อบอกอยู่ในหลืบในซอย โอ้ย ร้านอาหารอยู่ในซอย โอ้โห
เปิดแล้วเหรอ
ไม่รู้พ่อบอกเปิดแล้ว โอ้โห ลึกลับมาก มันซอยบ้านชาวบ้านนะอ้าวยังเดินต่อไป ยังไม่ถึงโอ้โหบ้านสวยเลย
เมื่อกี้เห็นหอยทากด้วย
เอาล่ะธรรมชาติลูกช่วงนี้ฝนตกหอยทากเยอะ เราเดินต่อไปนะคะ บ้านน่ารักเยอะเลย ซอยยิ่งเล็กยิ่งเล็กลงเรื่อยๆ พอเริ่มได้ยินเสียงเขาทอดผัดผัดทอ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 ดผัดผัดอ๋อพอคนมามีคนมาด้วย เขาจอดรถที่ไหนกัน
ทำไมเขาต้องจอดไกลจังเลย
เขาบอกให้จอดที่นั่นแล้วก็เดินมากินก่อนคนจะเยอะใต้ถุนบ้าน อ๋อไป เสิร์ชจากที่ไหนมานี่ใต้ถุนบ้านเนี่ยเหรอ โอ้โห
ใช่
ใช่มั้งใต้ถุนบ้านร้านใต้ถุนบ้าน ไป สาธุค่ะครูบาสวัสดีค่ะครูบา เกิดกุลการ แม่ใจเกิดด้วยนะคะ ใต้ถุนบ้าน โอ้โห สี่ที่ค่ะสี่ค่ะ หมายเลขแปดโอ้ใต้ถุนบ้านเอาหนูหนูมุดเข้าไปลูก <laughs> ที่รักระวังจน เดี๋ยวแม่ก็ชนเองโอ้มี มีใครเบบี้ ใครเบบี้สวัสดีค่ะ อ่ะประชุมโต๊ะกลม <laughs>
พ่อเกิด
ประชุมโต๊ะกลมกันเหรอลูกโอเค เดี๋ยวจะขอดูกระดาษหน่อยขอดูกระดาษหน่อย
ที่มันเป็นเกาะ
แป๊บนึงก็ขอดูหน่อยโอเคมีอะไรมั่ง โอ้โหลึกลับจริงเลย อ๋อ
แบบเดียวกันมั้งมันใบเดียวสั่ง
โอเค
แม่ขอ
เอาติ๊กๆเลยลูกหนูจะเอาอะไร ใต้ถุนบ้านจริงๆ <laughs> เตรียมมากเอาอาหารมาแล้วไข่คน
ที่ซื้อพร้อมรองเท้าไม่เอาออก
ไข่ลวก
มันของแท้ด้วย
ขนมปังนม
เพื่อพ่อ
แต่ของพี่เล็ก
คุยอะไรกันพ่อลูกไอแฮมชีส โจ๊ก ไหนถ่ายอะไรดูขอดูหน่อยขอดูหน่อย
แต่มันมีรูตั้งเยอะนะ
พอลูกใส่เยอะก็ไม่สวย <laughs> พอไปหาของถูกมาให้โหเต็มเลยเมื่อวานตัวละสองร้อยหกสิบบาทที่เท้าอ่ะ โอ้นี่ถูกจังเลย โอเคทำตัวดีก็จะได้นะก็คือกล่องสุ่มอย่างหนึ่งให้เลือก
ไม่ใช่กล่อง
แม่เคยเห็นใครเบบี้มีกล่องสุ่มอย่างนี้ด้วยรองเท้าครอก หายาก โอเค คนเต็มเลยต่อคิวค่ะ ข้างนอกก็รอคิวข้างนอกกัน ข้างนอกนี้ก็มีมีหมาอยู่หลังหลังเขาด้วยหมา หมาเลยตุ๊กตา
แม่เมื่อกี้เห็นหมาป้าที่มันเห่า
หมาเลยตุ๊กตาไม่รู้ มันไม่เห็นจะกระพริบตาเลย อยู่หน้าพัดลมอ่ะ
พ่อบัง
อยู่หลังเป้เขา ขนมปังสังขยา ชาเย็น เอากินกันค่ะ อ่าใส่เลยลูก ขอให้อร่อยกับมื้อนี้กันนะทุกคน กินเสร็จแล้วลองเดินมาอีกฝั่งหนึ่ง ที่ร้านบอกให้จอดที่วัดชมพูนะ แต่เราเราจะลองเดินไปอีกทางหนึ่ง นี่โอ้โหป้ายใหญ่มาก ป้ายใหญ่มาก ฮะ เป็นซอยอะนะ จะว่าไปซอยก็อยู่แถว ร้านไหวน้ำผึ้งนะที่ขายกระเป๋าสานอ่ะ อยู่ในซอกซอย เอาเดินไปที่วัดกัน โอ้ตรงนี้มีสระว่ายน้ำอยู่ข้างหน้าถนนเลยมีสระมีสระ อ๋อ มีอะไรอีกเยอะเลยนะเชียงใหม่ มีร้านอาหารด้วย โอ้มีสระว่ายน้ำ โอ้โหเอาทำบ้านให้เป็นร้าน ตู้รับบริจาคเป็นอะไรอ่ะเป็นถังไอติมเหรอเป็นรถ สาธุค่ะ อนุโมทนาด้วยค่ะ อาสาธุค่ะ สวดมนต์กันได้ตลอดการเวียนว่ายตายเกิดเลยนะคะ สาธุค่ะเอาพนมมือไหว้ด้วยหรอไหว้ดีๆสวยๆสินะ ไปแล้ว สาธุค่ะ อ๋อหนูก็ว่าคล้ายๆแต่ไม่ได้สนใจ
เป็นคู่แฝด
<laughs> คู่แฝดของดอยสุเทพ
เพราะลูกเขาสร้าง มาสร้างให้แม่ไม่ต้องขึ้นไง
อ๋อสาธุค่ะ ตรงนู้นถ้ามองตรงไปนะจะเห็นดอยสุเทพ วัดดอยสุเทพตรงนู้นเลยแต่ตอนนี้มีอันนี้เยอะมีบ้านคนมีตึกบังนะ อากาศดีๆจะมองเห็นตรงนู้นสาธุค่ะคุณยาย อ๋อเห็นเขาตรงนั้น ตรงนู้นนะตรงนี้ อ๋อสาธุค่ะ บอกคน ผู้เป็นลูกนะสร้างให้แม่ คนเป็นแม่จะได้ไม่ต้องขึ้นไปบนดอยนะลำบากสาธุค่ะ คู่แฝดดอยสุเทพสาธุนะคะ สวยงามมากเป็นวัดโบราณที่สวยนะ ดูโบราณนะเพราะว่าตรงซุ้มประตูข้างหลังวัดนั้น <laughs> สาธุค่ะ มาเอาแก้วฟรีที่สตาร์บัค ไป อ่าที่ท่าแพ ที่นี่ท่าแพ แก้วเขาใหม่ออกแล้วเอาปากกา ติ๊ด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  อ่า
เราเข้าไปได้
ติ๊ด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 ไปคุณพ่อจะกินกาแฟอีกร้านหนึ่งนะ นี่ท่าแพ หัวยุ่งเลยลมแรง อาจูงพ่อไว้ลูกจูงพ่อไว้ ข้ามไปที่ท่าแพกัน อ๋อ ไป มุมมหาชนโอ้ไม่ย้อนแสงเดินไปค่ะ เอส โอ เอส กัน เราได้นี่มาละสตรอเบอรี่ทรัฟเฟิลนะ ได้แก้วฟรีก็เลยลองชิมดู มามาร้านเดิมที่นี่มีไอติมร้ายลายประตูท่าแพ อาจ้า หนูเพิ่งกินน้ำชาเย็นมานะอาไอติมหยุดก่อน เดี๋ยวจะนอนไม่หลับ ว้าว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 ไอติมชาเย็น
เอากินด้วยกันหรือกินคนละชิ้น
น่ารักโอ้โหกล่องโฟม ฮะ เป็นยางหรือว่าเป็นอะคริลิกล่ะ ว้ายหมีเนยกินอะไรโดนัท ผสมผสมโอ้ยข้างในมีบู้ด้วยบู้กล่องเล็ก เป็นอะไรอ่ะเป็นหัวเหรอ <laughs> ตอนนี้ลดขนาดเลย
เฮ้ย
ขนาดเล็ก <laughs> โอ้น่ารักเลย
ต้องใส่
ฮะ
ต้องใส่แบงค์
ฮะสิบบาทเหรอ
ต้องใส่แบงค์อ่ะ
เหรอโอ้เล่นยาก
แบงค์สิบบาทมันไม่มีบนโลก
อ๋ออันนี้มาเหรอยังไม่เห็นที่สำเพ็งเลย อ้าวหมีเนยมันรอนอนรอหนูแล้วลูก โอ้โหตัวหนักนะเครื่องก็โอ้โห เครื่องอ่อนแอนะหนีบแป๊บแป๊บก็ปล่อย
ได้
เอ้ยได้ได้เย่เย่เย่ว้า
ต้องให้สัตว์ตุที่เราอ่ะ
ย ไม่อยากกลับบ้านกับเราเหรอเธอ ไปเรากลับกันเถอะ
มันง่ายมากแล้วรอบนี้
ไม่ต้องรอมันหรอก เออไป
แม่ไม่รออันเนี้ยเกือบได้แล้วแม่ไม่รอเหรออันนี้มันง่ายมาก
ฮะ มันก็เกือบได้ทุกครั้งตั้งแต่แรกแล้วแหละมันเกือบได้แต่ครั้งแรกแล้วเลย <laughs> มันยังไม่ถึงราคาหน้าตู้หรอก
แล้วทำไมมันมีสองกับสามน้ำตาลแบบ
โอ้ข้างล่างข้างล่างมีอะไรพัดลม พัดลมบู มาเรามาพักที่ม่อนแจ่มเชียงใหม่นะจ๊ะอันนี้ไม่ได้โดมทดลองอะไรนะ <laughs> ปลาวาฬอ่ะปลาวาฬ ไปค่ะ นเรศห้า นี่ โอ้โห กำเดียวอ๋อห้องน้ำอยู่ในเต็นท์เลย ขอให้มีที่กั้นนะ ไม่ชอบเลยแบบครั้งที่แล้วแบบเปิดโล่ง อืมหมอกมาแล้วมาทางนี้มาทางนี้ ตอนนี้มองเห็นหมู่บ้านนะ ครั้งที่แล้วมองเห็น เป็นเต็นท์นะอีกฝั่งฝนมา ฝนมาฝนสาดฝนอะไร อะไรลูก อยู่ thank you เอาดอกเดซี่อยู่บนหัวหรือเปล่าดอกอะไรนะ
Daisy
ไม่ใช่เดซี่หรอกเดซี่ต้องใหญ่
Daisy
สวยเลยสวัสดีวันจันทร์ อ่ามาโอ้โหประตูกระจกด้วยสวยเลย
มันเข้าไม่ได้
โอ้โหเก้าอี้ชายหาด
พี่วันนอนนี่กับ
โอ้โห
พี่วันนอนนี่กับแม่นะ
ไม่ไม่นอนด้วยกันนอนด้วยกันไม่มี
ฮะ
นอนกับแม่นะ
ใครนอนกับใคร
โอ้ดีห้องน้ำปิดมิดนะ
แม่พี่นอนกับแม่
โอเคไหนก็ได้ โอ้ห้องน้ำใหญ่เลยโอ้มีเก้าอี้อีกสองตัว
แม่แม่นอนเตียงหนู
มีน้ำอุ่นไหมอ๋อมีน้ำอุ่นเป็นแก๊สนะ
ไม่เห็นอะไรแล้วอ่ะ
ไหนออกไปดูหมอกมาแล้วหมอกมาแล้วหมอกมาแล้วลอยมาแล้ว
เมื่อกี้ก็มี
ฮะ
แต่น้อยกว่า
เออหมอกมาแล้วหมอกมาแล้ว
พ่อกับแม่นอนฝั่งนู้น
อ๋อ วิวสวยเลยอ้าวแดดออกนิดหน่อย <laughs> เต็นท์สามฤดูนะ เรานอนกันสามฤดูเลยมากันสามฤดูเลยนะ ความสว่างมาไอร้อนมานะเรามาตากแอร์ก่อน หมอกมาค่อยลงไปใหม่เอาตกลงมีแอร์นะเย็นสบายเลย ฝนปรอยปรอย มีแดดบ้างมี หมอกบ้างมีฝนปรอยปรอยบ้างโอ้โห ครบรสเลยแต่ลูกๆบอกว่าขอ อยู่ในห้องเปิดแอร์ช่ำๆ <laughs> เรามาธรรมชาตินะลูก เอามาเลยไม่กลัวแล้วเราอยู่ในร่มแล้วฝนตก เริ่มจะหนักอีกรอบหนึ่งแล้วอู้อู้เสียงดังปิดประตูก่อน <laughs> ปิดประตู มามาหมอกมาหมอกมา หมอกมาเลยหมอกมาเลย เอาสวดมนต์หนึ่งรอบวันนี้สวดยังอ๋อสวดที่วัดแล้วสวดอีกรอบนะนะโมพุทธายะ บรรยากาศรอบๆฝนหยุดแล้วอากาศเริ่มเย็น เย็นจนต้องใส่เสื้อหนาวกันแล้ว นี่เต็นท์ของเราเป็นรูปตัวนอนนะคุณพ่อบอก นอนได้สี่คน หรือมากกว่านั้นก็ได้ก็เบียดกันไป โห เมฆหมอกไปที่เขาอื่นแล้ว ตรงนี้ไม่มีแล้วมันลอยไปฝั่งนู้นไปหมดแล้ว <laughs> ไม่เป็นไร แก้วลายไมสตาร์บัค สวัสดีกระตุยกระตุย เอ้ามีปลอกง่ายเหรอไปใส่โบ้ได้ไหมเนี่ยแกะได้ไหม <laughs> นี่มีปลอกเขาด้วยนะเขาด้วยนะเห็นไหม เป็นนักบินอวกาศ ราบูราโอ้ไม่ใช่คนละเพลงกันนี่ อ่าลบอยู่นี่เองเจ้ากระตุยน้อย อ๋อเป็นจุกนี่เองโหนึกว่าเอาออกมาได้ เป็นจุกปิดเงี้ยเหรอถ้าไม่กินแล้วเลื่อนไปหมุนไป อืม น่ารักเลยเดี๋ยวดูตัวอื่นก่อนนะลายก็น่ารัก ขนมไหว้พระจันทร์ อ้าวมาแล้วมาแล้ว เมียวตาราคาป๊อปมาร์ท มาแล้วขอไม่ซ้ำนะ อยากได้นี้อีกอ่ะบูหุ่นยนต์แต่ว่ากลัวมากกลัวซ้ำแล้วนะ มีเป็นสิบตัวเลยที่บ้าน เราสั่ง สามอย่างนี้ แล้วเอารอราคาปกตินะ เย้ ตู้ป๊อปมาเติมของนะเราก็เลยได้ราคาป๊อปมาอีกแล้วเย้ไม่เคยเห็นเลย เคยเห็นแต่ก็ไม่ได้ซื้อนะ <laughs> ป๊อปมาอ้าวยายแกอยากได้อะไรรอบนี้ โชว์อยากได้อะไร ฮะ <laughs> ด็อกเตอร์ซื้อถูกกว่าซื้อแบบเช็คการ์ดนี่เราอยากได้ตัวไหนตัวนี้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 อันนี้อยากได้หน้ากล่องนะ อยากได้ตัวนี้ ค่ะ ค่ะวางเลยค่ะวางเลยค่ะ ส่วนเนียวตาเหรออยากได้ อันไหนก็ได้น่ารักทุกอันเลยแต่ไม่อยากได้ซ้ำนะ อันนี้ไม่เอามีแล้วอันไหนอีกมีสองตัวหนึ่งสองนะเอายายแก่แล้ว คลำคลำคลำดูแล้วเหรอดูกายยังคลำคลำคลำอย่าก้มไป ตัวอะไร อ่าคลำคลำอะไรตัวไหน มีจุกอะไรจุกอะไร ลิงหรือเปล่า อ่าเรารอข้าว โชคดีเกินทำไมถึงได้ตัวน่าเกลียดนะ ได้ตัวเทศมนตรี เมเยอร์อะไรเนี่ย ฮะ ไม่ใช่ เอ้ยไม่ใช่มีกระตุยน้อยสามตัวบนแล้วสามตัวบน ได้ตัวบลอสซัม บลอสซัมหรือเปล่าบลอสซัมมีกระตุยมีกระตุย อ้ากระตุยเขียว อ้าวกระต่ายสีเขียวตัวนี้เหรอ บับเบิ้ลเหรอ ได้บับเบิ้ลยายเพราะเราได้กระต่ายสีเขียว ใช่ไหม ว้ากระต่ายโอ้ยได้บัตเตอร์ครับนั่นเองว้าไม่มีใครชอบเลยพี่วันน้องรันไม่ชอบ เอาไปคู่กับลิงเขียวนะลิงเขียวของยายคู่กันเลยบัตเตอร์ครับยายเย่เย่เย่ ไม่ฟาโอนนะร้องร้องไห้ทำไมอ่ะเธอ <laughs> มาอยู่บ้านฉันบ้านฉันตุ๊กตาเยอะนะ เอายายยังไม่แกะ ได้ตัวชุดเขียวผมสั้นบัตเลอร์ครับ เย่เย่มีกระต่ายคู่น้อยคู่ตัวเล็กๆด้วยว้าว ก็ดีนะไม่ซ้ำ เย่ชอบไหมยายไปคู่กับลิงเขียวเคโล อ้าวกล่องต่อไปไหนอ่านข้างหน้าซิชื่ออะไรเนี่ย ไหน art line นะเป็นลายเส้น เก็บเหมือนเหมือนแบบงานไม้นะ art line อ่านภาษาอะไรเนี่ย Statue Classical Retro แกเลยขอคลำหน่อยขอคลำหน่อยว่ามีแมวบนหัวไหม ขอมีแมวขอหน้ากล่องหน้ากล่องขอขอคลำคลำขอทงขอทงขอคลำหน่อย อ้าว อ่าอ้าวว่าไม่มีไม่มีแมวบนหัว โอ้ถุงน่ารักจ้ะ โอ้ถุงน่ารัก อะไรเนี่ยมันเป็นพลาสติกมา สี่เหลี่ยมเหรอ สี่เหลี่ยมนั่งอยู่บนนี้อ๋อในตัวนั้นแน่เลย ตัวสเก็ตเหรออ่ะยาย ตัวสเก็ตแน่เลย
แม่แกะแล้วยัง
ตัวไหนอ่ะตัวนี้เหรอ อะไรค่ะตัวนี้เหรอตัวไหนหนึ่งสองสามมาหนึ่งสองสามนะ ตัวนี้ไม่น่านะเพราะหัวมันโค้งๆแกะ
แกะยัง
แกะเลยแกะเลยฮะ อ้าวตัวนี้แหละเออเออเมื่อวานดูอยู่ที่ร้านร้านไหนไม่รู้ไปจับจับดูอยู่นะ สีแบบสดใสมากน่ารักเลย ที่บ้านมี magnet ลายนี้แล้วนะ <laughs> เธอ ทำไมมันเป็นแพ้ขนาดนี้อ่าแกะเสร็จแล้วแกะเสร็จเลย
เอาตัวอะไร
แกะเลยตัวไหนก็ได้ไม่ซ้ำ ไม่เอาภูเขาไม่เอาปิดตา คลำ อ้าวขอคลำ <laughs> อ้าวตัวอะไรเอ่ยตัวอะไรเอ่ย ไม่ไม่คิดว่าไม่ซ้ำนะไม่คุ้นเลย มีนอนเหรอเฮ้ย ฮะ ฮะ ขอดูหน่อยขอดูกล่องหน่อยขอดูกล่องหน่อย ตัวไหนเอ่ย ตัวนี้อ่ะให้ทายว่าตัวนี้นะ โอเค เอายายแกะหน่อย ตัวเดซี่อ่ะ ไม่ก็ตัวนี้ลอสตาไม่ก็ตัวนี้นะสองตัวนี้
ฮัลโหลฮัลโหล
ฮะฮัลโหลเหรอ อ้าว calling เหรอ ว้ายได้ได้เลยน่ารักอยู่ ว่าตรงนี้เป็นยางอ่ะอีกสักสิบปีจะพังไหมเนี่ย โทรหาใครเหรอเธอไอ้กล่องหนึ่งยายกล่องสุดท้ายแล้วของวันนี้ ฮัลโหลฮัลโหล อ้าวอีกกล่องนี้กล่องนี้ขอลายเทพีเสรีภาพนะ เอาไม่ใช่แล้วตัวอ้วนนั่งยืนโหไม่อยากแกะเลย ไม่อยากแกะเลย ตัวอะไรตัวอะไรเดี๋ยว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  ตัวอะไรมีแผ่นๆนี่เหรอ
หัวล้าน
อืมบาสเกตบอล อะไรนะเรื่อง อ้าวบาสเกตบอลว้าว เออ แกะเลยแกะเลย ใช่ไหมบาสเกตบอลนะ โอ้ อ้าวต้อนรับโอลิมปิกนะ ปารีสแต่นี่เป็นโคยเตะ <laughs> น่ารักเลยก็น่ารักดีแต่อยากได้เทพีเสรีภาพมากกว่าตัว secret ของเขา ตัว secret ของเขาตัวถือกระทานะ เนี่ยปารีสอ๋อเป็นเป็น อ๋อเป็น edition ช่วงนี้พอดีนะ เย้